เรือลำนี้นะนรงน้ำยามนะครับอ๋อจนใส่ดูกใส่กรงเรียบร้อยแล้วแสดงว่าทางในน่าจะโอเคแล้วเนี่ยลดกระทงนั่งให้ ให้ต่ำลงแล้วก็จะกดหัวให้ต่ำลงนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจบุษบาสตูดิโอครับ เพจนี้เอ่อบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอู่ต่อเรือและกะเรือยาวครับในเขตจังหวัดสกลนคร มื้อนี้วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกห้าครับเรามาอู่ต่อเรือช่างอินทรีครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงแลงครับหรือว่า สิบเจ็ดนาฬิกานะ บรรยากาศในอู่ เออ ไปทางใดก่อนดีไปทางพี่ก่อนดีกว่าครับ บล็อกเรือ คือเอามาข้างนอกแล้วนะครับ แสดงว่าเออ ลำที่ เราไปเบิ่งมานั่นน่ะต้อง มีการเปลี่ยนแปลงไปหลายแล้วครับ บ่เห็นเรือแม่ยาจันมีนะนะครับ น่าจะเดินทางแล้วนะครับ สั่งครับ สั่งโบ กำลังคัดเอ เรือศิริมงคลชัย เป็นงานคัดครับ อ่า เข้ามาเมื่อนั้นคือเอ่อสั่งเพิ่นเรือกระทงออกไปครับมื้อนี้ติดแล้วติดไว้คือเก่านะครับ เดี๋ยวให้โบคัดไปก่อนแล้วจังมาคุยครับ ลำสี่สิบกับสามสิบยังคือเก่า ครับ ยังบ่ได้ขยับนะครับ อึ๊บ แม่จ๋าบอนนะครับ ลำนั้นตกเป็นอ่าเจ้าแม่ สักทองวิไลวรรณครับ เนี่ย เป็นรูปเป็นร่าง <coughs> เรือลำนี้นะนะลงน้ำยามนะครับ วันที่ แปดเก้าสิบเนี่ยครับ กันยายน สองห้าหกห้าครับ เดือนหน้าครับ อีกบ่ฮอดเดือนหนึ่งละนะครับ อันนี้ก็ เทิมเบิ่งสภาพของ นาเฮ็ดไอ้ ลาวกลางครับ พรพระสวยครับ เก็บแผล น่าจะทั้งลำแล้วครับ เมื่อวานบ่ได้มาครับ อืม ต่อ ต่อจนใส่ดูกใส่กรงเรียบร้อยแล้ว
งานด่วนใช่ไหม
งานด่วน นี่ครับ ดูกงูครับ นี่เพิ่นเสริมขึ้นมานะครับ ดูกงูนะครับ ปิดส่วน ส่วนท้ายแล้วครับ <coughs> ส่วนท้ายปิดแล้วนะครับ เรือ เรือล้อ เอ่อ กาวแห้ง แล้วก็มาตกแต่งครับ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการไอ้ ลงกาวครับ ถ้านับกับมื้อนี้เป็นมื้อที่ มื้อที่สามครับ มื้อที่สามหรือสี่ มื้อที่สามครับที่เฮ็ดลำนี้นะครับ มื้อนี้เฮ็ดลำใดเนี่ยครับ ลำนี้แหละ กับอัน อันของโบเฮ็ดนะฮะ
ครับลำนั้น
โอ้กับสามสิบอืม
มันมี
เฮ็ดคู่ลำ
สามสี่ลำ
แม่ยาจันมีเพิ่นจนเอาไปแล้วบ่
เอาไว้นอกของเราเขาห่มไหม
โอ้โหโอ้
บ่มาเอา
ยังบ่มาเอา
ยังบ่มาเอา
ยากบ่
ถ้าไปแข่งไม่ได้ว่า
เออ สร้างผู้อื่นเพิ่นไปใส่เขาเนี่ยไป ไปซ้อมเรือเหรอหรืออะไร
ครับเราเมื่อวัด
โอ้ ส่วนลำนี้ก็ ขว่ำแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง เบิ่งข้างไหนเบิ่งข้างนี้นะครับ อ่าเก็บแผลครับคัดนะครับ นะครับ เก็บแผลยาวครับ <coughs> ยาวยาว อุ๊ย แสดงว่าทางในน่าจะโอเคแล้วเนี่ย <coughs> ทางในน่าจะโอเคแล้ว อ่า น่าจะใกล้แล้วครับ อ่ะ เอากาวมาเพิ่ม <laughs>
มาแต่ซื้อกาว
เวลา ได้ไปซ้อมอยู่วันนี้หรือว่า
อย่าเลย
พอแล้ว
เอาแล้ว
เร่งงานดีกว่า
มีแล้ว
อืม
งานหลาย ก็เลยไปเจอ
เดี๋ยวบ่ทันเนาะ
ดึงตั้มล้มดึงไป
ปะสิริมงคลใส่จนใส่กรงคือเก่าแล้ว คือ อึบ ได้แก้ส่วนใดเนี่ย
รถกับลุงนั่ง
โอ้ลดให้ให้ต่ำลงบ่
อืม
อ๋อ อืม
โบห้าเซนพอเด้อ
อืม
เอาอยู่อยู่ดอก ห้าเซน สำเล็กสากนะ
อ่า
ขีดขีดไว้เลยเอามายิงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมันกดหัวจะหน่อยมันกดหัวเลย
อ๋อกดกดหัวลงอีก
เรียกเรา
อืม
แป๊บเดียวของคุณ เอาเครื่องมือ
งานด่วนขนาดนั้นเดี๋ยวนี้ ด่วนมากๆนะครับ ก็ คือสั่งบอกครับ สิริมงคลไซนี่ ลดกระทงนั่งให้ ให้ต่ำลงกว่าเก่าครับ จากเดิมอาจจะตรงนี้ครับ แล้วก็ลดลง ลดลงเนาะ ลดลงหมดเลยครับ แล้วก็จะกดหัวให้ต่ำลงนะครับ โอเค น่าจะ ถ้ามื้อนี้ติดเสร็จนะครับน่าจะบ่เกิน อีกสามมื้อครับน่าจะทา ทาสีทาอะไรเรียบร้อยครับ คิดว่าดิ ขัดทาสีนะครับ ก็เป็นช่วงนี้งานเร่งแรงครับ สั่งก็จนบ่ได้ไปซ่อมเรือ ผมบ่เห็นแม่ยาจันมีไหมพู้นนะครับอยู่พู้นนะครับ เอ้าโอเค พี่น้อง เดี๋ยวใดก็เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันใหม่เนาะนะครับ มื้อนี้ก็เอาความเคลื่อนไหวในอู่มามาฝากก็ส่ำนี้นะครับ อ่ามี อ่าพี่น้องในเพจถามว่าอั่น <laughs> อิฐนี่คือหยังเหรอครับเห็นรูปผมถ่ายลงเนี่ยครับเป็นเป็นเมนเด้อครับ เป็นเมนเป็นเมนนะครับ อ๋อโอเคเดี๋ยวเจอกันมื้อต่อไปครับ สวัสดีครับ